วันนี้นะคะเรามีเมนูของว่างนะคะ กาแฟปนันชิตานะคะ นี่ค่ะกาแฟปนันชิตาหนึ่งซองสแลนด้าชาไทยด้วยนะคะ คือนี่ค่ะ ไอศครีมนะคะ วันนี้แบบเลือกเป็นไอศครีมมะพร้าวนะของร้านนี้อร่อย เอาเอาเบลโคโค่ไอติมเขาจะเป็น feel เหมือนมีเนื้อของมะพร้าวอยู่ในจุด peak ของมันคือมีเนื้อมะพร้าวอยู่อยู่ในไอศครีมด้วย เวลาเอามาผสมกับกาแฟของเราแล้วมันจะแบบ กลมกล่อมมากค่ะหนึ่งลูกพี่จะมีวิธีการกิน
โอ้ย
อย่างนี้แล้วก็เอาลงเข้าไปคนอย่างนี้แล้วก็เอาขึ้นมา
โอ้ย
แล้วพอไอศครีมเขาเริ่มละลายนะคะ น้ำของเราอ่ะ มันจะมีความเป็นชาไทยผสมกาแฟแล้วก็ผสมมะพร้าว ซึ่งอร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองทำทานดู